สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคนคะยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าจุ๊บ Channel นะคะ ช่วงบ่ายค่ะป้าจุ๊บออกมานั่งดื่มกาแฟ ก็ จะหาเวลาออกมาดื่มแล้วก็ทำคลิป คุยไปด้วยเนาะ สัก10 นาที8 นาที9 นาทีก็แล้วแต่เนาะ แต่ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะทุกคนเพราะว่าตัวป้าจุ๊บไม่ค่อยชอบทำคลิปยาว ทำคลิปสั้นๆแต่ไม่เกิน15 นาทีถ้ายาวของป้าจุ๊บนะแต่ก็ไม่เคยถึงค่ะทุกคน ไม่เคยถึงเต็มที่ก็13 นาที คุยกับ FC คุยกับเพื่อนๆเสร็จแล้วป้าจุ๊บก็จะขึ้นไปทำความสะอาดบนห้อง ชั้นบนนะคะทุกคนบ้านนี่มันจะเป็นแบบ บ้านที่ป้าจุ๊บอยู่เนี่ยมันจะเหมือน บ้าน3 ชั้นเนาะแต่ว่ามันก็ไม่ใช่นะทุกคนมันจะมีชั้นใต้ดิน แล้วก็ชั้นกลางแล้วก็เป็นชั้นลอยนะคะทุกคน มันเป็นบ้านมีระดับหลาย3ระดับ3 step อะไรอย่างเงี้ย เวลาขึ้นขึ้นลงลงตัวเองก็ต้องระวังเหมือนกันนะเกือบจะขมำมาแล้วค่ะ เรารีบเนาะวิ่งขึ้นวิ่งลง ตรงกลางเนี่ยจะไว้เดินกับคุณยายเพราะว่าป้าจุ๊บต้องคอยทำกายภาพให้คุณยายท่านด้วย พาท่านเดินออกกำลังภายในบ้านแล้วก็ รอบๆบ้านนะคะทุกคนแต่ว่า นำเสนอคุณยายผ่านสื่อไม่ได้เท่านั้นเองเพราะว่าเราไม่ได้รับอนุญาตให้เอาคุณยายออกสื่อ ก็ต้องทำตาม คำสั่งของหมอเขาเนาะเพราะว่า มันก็ไม่ดี มันก็มองได้ สองแง่สองมุมนะคะทุกคน ดีตรงที่ว่า หลายๆคนที่ ไม่เคยได้เห็น ไม่เคยได้รู้ว่า ทำยังไงกับคุณยาย เขาก็จะได้รู้วิธีที่ป้าจุ๊บดูแลคุณยายท่านก็จะได้เอาบางทีก็จะเอาไปใช้ต่อได้อย่างเงี้ยเกิดประโยชน์กับเขาสำหรับบ้านท่านใดที่มีคนสูงวัยสูงอายุอยู่เนาะ ก็ จะได้เห็นแต่ว่า มันก็นำเสนอไม่ได้เนาะป้าจุ๊บดูแลคุณยาย สิ้นปีนี้ ครบ7 ปีเต็มก็ปีหน้าก็8 ปีค่ะทุกคน ท่านก็จะ98แล้ว ดูแลท่าน ไม่เคยพาท่านล้ม เราถึงแม้ตัวป้าจุ๊บจะตัวเล็กแต่ว่า แต่ละคนเนาะก็ต้องมีเทคนิคในการดูแลคนไข้คนแก่นะคะทุกคนว่าทำยังไง เราถึงจะรับมือกับ คนสูงวัยคนแก่ได้ คนแก่บางท่านบางคนน่ะ ดื้อนะ ดื้อนะทุกคน ไม่ได้น่ารักทุกคนนะคะ แต่ของป้าจุ๊บเนี่ย คุณยายน่ะ มารูปแบบใดรูปแบบไหนป้าจุ๊บเอาอยู่นะ เราเป็นคน พูดยังไงล่ะป้าจุ๊บมี คำพูดดีๆกับคนสูงวัยอาจจะเป็นเพราะว่าใจของเราเนี่ยใจตัวป้าจุ๊บเนี่ย รักคนแก่อยู่แล้วเนาะรักคนสูงวัยเนาะ อาจจะสื่อกันได้นะทุกคน ว่าเรา เป็นยังไงกับเขาเงี้ยเขาเห็นเราเขาจับมือเราแขนลูบแขนเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงจะรู้น่ะ เซนส์น่ะเนาะทุกคนเนาะ หลายๆคนอาจจะว่าจิตสัมผัส <laughs> อาจจะเป็นไปได้เนาะ นั่นแหละค่ะทุกคน มันก็เลยป้าจุ๊บไป ดูแลคนแก่หลายๆเคสมาเนาะ มีเคสเนี้ยอยู่นานที่สุด ปีหน้าเข้าปีที่8อยู่นานที่สุดแล้วก็เราอะตัดใจจากคนแก่ไม่ได้ซะด้วยเราก็รักท่านนะตัวป้าจุ๊บก็รักคุณยายท่านด้วย อยากจะไปทำงาน ต่างประเทศ ก็สองจิตสองใจไปทำงานต่างประเทศก็ ดูแลคนป่วยนี่แหละจ้ะคนสูงวัยนี่แหละแต่ว่ากำลังหาทางแบบ อยากจะไปเนาะแต่ว่าก็ตัดใจลำบากตัดใจจากคุณยายท่านลำบาก คือเราไปตรงโน้นมันก็ได้เงินเดือนสูงกว่าตรงนี้เนาะแต่ว่าความรักที่เรามีต่อคุณยายเนี่ย มันยังไอ้นี่อยู่ในตัวป้าจุ๊บเนี่ย มันก็เลยยัง ไปไม่ได้สักทีหลายๆคนบอก ญาติพี่น้องหรือว่า ญาติพี่น้องป้าจุ๊บเนาะน้องสาวพี่สาวบอกว่า เขามีเงินจ้างคนอื่นได้ อันนั้นมันก็ใช่เราไม่เถียง เขามีเงินจ้างคนอื่นได้แต่ว่าเขาจะทำแบบตัวป้าจุ๊บเนี่ยได้ไหม อันนี้ป้าจุ๊บเป็นห่วงตรงนี้ก็เลยสองจิตสองใจอยู่ค่ะทุกคน แล้วเราก็มาคิดอีกทีเนาะเราไปข้างนอกไปทำงานข้างนอกอะ ยังไม่รู้เหมือนกันว่า จะเป็นยังไงถ้าสมมุติว่าตัดสินใจไปเนาะ ไปเริ่มต้นใหม่มันไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วอายุ ก็คืออุปสรรค ใหญ่หลวงสำหรับตัวป้าจุ๊บเนาะถ้าจะไปดูคนแก่คนสูงวัยต่างแดนเนาะ มันได้เงินเดือนสูงกว่าตรงนี้ สองเท่าสามเท่าก็จริง อยู่ที่นี่ป้าจุ๊บได้เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่แต่ว่ามันก็เหนื่อยนะทุกคนเหนื่อย เพราะว่าต้องรับผิดชอบทุกอย่างภายในบ้านหลังเนี้ย แต่ว่าก็คุ้มค่ะก็คุ้มแต่ถ้าเราไป ต่างแดนต่างประเทศเนาะ มันก็ได้ หักภาษีหักอะไรแล้วมันก็ยังเหลือหรอก6 ถึง 7 หมื่นประมาณนั้นนะทุกคน ซึ่งป้าจุ๊บก็อยากจะไปอยู่แต่เราลอง คิดดูก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยว ทำอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนเราหาคนที่แบบไว้ใจได้ มาดูแล ต่อจากเราได้เนี่ยป้าจุ๊บอาจจะตัดใจไปได้ ข้างนอกต่างประเทศอะเนาะเมืองนอกน่ะ ก็มีที่เดียวนี่แหละที่พี่จุ๊บอยากจะไปก็คือ มีอยู่สองที่ เยอรมันกับอเมริกา อเมริกาเนี่ย พี่จุ๊บมีพี่สาวอยู่ที่นั่นอยู่เท็กซัส อยู่รัฐเท็กซัส แต่ว่าป้าจุ๊บ ไม่อยากจะไปที่นั่น อยากจะไปยุโรป <laughs> อยากไปยุโรป อยากจะไปอิตาลีหรือว่าเยอรมันสองที่ค่ะ มันก็มีคน อ้าแขนที่จะรับเราไป แต่ว่าตัวป้าจุ๊บไม่พร้อมเอง รอรอรอก่อนสักระยะ ไม่แน่หรอกทุกคน ปีหน้าอาจจะตัดใจได้ อาจจะตัดใจได้ หลายๆอย่าง ถ้าสมมติว่าป้าจุ๊บตัดใจไปจริงๆเนาะ คิดว่า ภาษา มันก็คงไม่ยากเกินไป ที่เราจะใช้สื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน ถึงแม้ว่าป้าจุ๊บจะอายุเยอะแล้วเนาะ ที่มันเป็นอุปสรรคนี่แหละ ที่มันเป็นอุปสรรคต่อการทำงานนี่แหละ แต่ว่า ถ้าเราได้ภาษา เราได้ภาษาแบบ สื่อสารกับเพื่อนร่วมงานได้ทุกอย่างเนาะ มันอาจจะราบรื่นก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ หรือไม่ถ้าป้าจุ๊บไม่ได้ทำงานด้านนี้ อย่างอื่นป้าจุ๊บก็ทำได้ เพราะว่าตัวป้าจุ๊บมันไม่ใช่คน เกี่ยงงาน ทำได้ทุกอย่างถึงแม้จะตัวเล็กแต่ว่าเราเป็น จิตใจเราเข้มแข็งแล้วก็ร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่ อย่างเงี้ยคิดว่า อาจจะไปได้ อาจจะทำได้ เราก็มีคนที่พร้อมจะให้คำแนะนำ อยู่รออยู่อย่างเงี้ยค่ะทุกคน ส่วนเรื่องที่พักที่อะไรเนี่ย จุ๊บไม่กังวล เพราะว่าเรามีที่พัก คือเราไปตั้งใจทำงานเก็บเงินอย่างเดียว เก็บเงินอย่างเดียวค่ะทุกคน ในใจเนี่ยอยากไปเนาะในใจจุ๊บอยากไป เรามีเวลาแค่ 5-6 ปี ก็จะ 60 เต็ม ก่อนที่ร่างกายเราจะ โรยรามากไปกว่านี้ร่วงโรยเนาะ ก็อยากจะไปนะทุกคน เพราะว่ามันก็ได้มากกว่าบ้านเราเนาะ2 เท่า 3 เท่าเนี้ย มันไม่ใช่ว่าเราจะหาได้ง่ายๆ เอาเดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมาคุยกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้เนาะ อาจจะต่อด้วย เรื่องนี้แหละสัก 2-3 คลิป ก็คลิปรอบๆตัวเอารอบตัวนี่แหละจะมาคุยกัน ป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน ถ้าใครอยากรู้อะไรอยากสอบถามอะไรเกี่ยวกับตัวป้าจุ๊บเนี่ยเม้นใต้คลิปมาได้นะคะทุกคน ป้าจุ๊บมีเวลาก็จะเข้ามาตอบค่ะมาอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบคำถามไปนะคะทุกคน ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะมีความเห็นอย่างไร เม้นใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคน ก่อนจากกันในคลิปนี้ จุ๊บขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนามีสุขภาพที่แข็งแรง ทำอะไรก็เฮงๆปังๆค้าขายก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะทุกคน ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ